นะ
เด็กๆจะไปสระแก้วแล้วเด็กๆจะไปสระแก้วแล้ว
อ๋อ
เอาไปกินสระแก้วได้
แต่มันแช่แข็งมาแล้วนะเก็บไว้ได้เลย
ไปถึงสระแก้วยังไม่
สวัสดีครับจำนตุลได้ไหมครับแหมต้องปิดหน้าปิดตาปิดปากเพราะออกนอกบ้านเราต้องป้องกันตัวเองครับเราจะใส่หน้ากากใส่แมสแล้วเราก็จะมีนี่ครับมีเจล ติดกระเป๋าไว้เสมอเลยนะครับเจลซึ่งฆ่าเชื้อโรคแล้วถ้าให้ไปให้ดีก็ต้องมีถุงมือด้วยเพื่อกันเราเอามือไปจับติดโน่นติดนี่เนี่ยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่นตุลได้มีโอกาสมารีวิวไส้กรอกครับไส้กรอกไก่ AFM และไส้กรอกหมูพีพอกซึ่งณตุลได้แนะนำอยู่ในรายการของเราเป็นประจำหลังจากที่ได้เห็นโรงงานอันใหญ่โตของเขาแล้วได้รู้ว่าเขาตั้งใจทำแค่ไหนรสชาติของเขาถึงเป็นหนึ่งไม่ว่าเราจะไป ที่ตลาดไหนนะครับตลาดสดที่ไหนหรือแมคโครที่ไหนเขาจะพูดเลยครับว่า AFM นั้นขายดีที่สุดออกเร็วที่สุดนะครับตอนนี้ในภาวะที่เราไปทอดชิมทั่วประเทศเนี่ยเราก็ไปกันตามตลาดสดครับไปหลายที่ตอนนี้เฉพาะตลาดสดเนี่ยในยามนี้มันไม่พอเพราะว่ามันเกิดภาวะระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งสำคัญมากนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้กันเลยตื่นวิตกตื่นตระหนกตุนของกันเต็มหมดไข่ไก่ขึ้นราคาเป็นร้อยครับโอ้โหอย่างนี้มันไม่สงสารกันเลยนะไม่สงสารประชาชนเลย AFM เขาบอกเราต้องปรับนะครับหาวิธีช่วยประชาชนสงสารประชาชนครับก็เลยมาต่อไปนี้นะครับในช่วงโควิด -19 นี้ในช่วงนี้นะครับเราจะตระเวนปรับวิธีในการเข้าหาประชาชนให้ใกล้บ้านท่านที่สุดท่านที่ต้องการกักตุนสินค้าต่างๆไม่ต้องกักตุนอาหารไม่ต้องนี่ครับคืออาหารที่น่าสนใจที่สุดและสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นท่านได้นานหลายวัน และมีถึง20กว่ารสชาตินะครับซึ่งลูกๆของท่านจะรับประทานอาหารหยิบเลือกไม่เบื่อครับอยู่ในตู้เย็นของท่านได้นานท่านทานกันทั้งบ้านเลยจะใส่บะหมี่สำเร็จรูปก็ได้หรือว่าจะใส่กับข้าวต้มก็อร่อยทานเปล่าๆก็ยังดีแล้ว AFM เห็นใจประชาชนมาตระเวนทุกที่ที่ใกล้ชิดนี้ก็จะนำราคาที่พิเศษและมีโปรโมชั่นของแถมมากมายดูสิครับแม้แต่หน้ากากอนามัยก็มีเอามาแถมด้วยซึ่งหายากเต็มที AFM ไม่ใช่มุ่งแต่จะขายของอย่างเดียวทำคุณภาพของอาหารที่ดีแล้วยังเข้าถึงประชาชนอีกด้วยครับวันนี้น้าตุลดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่นี่และพบกับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของ AFM ครับคุณปรีดีสร้างแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ตูนครับ
ครับ
เรามาเจอกันที่นี่เรามาช่วยนะครับ เรามาช่วยชาวบ้านช่วย ลูกค้าพ่อค้าพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่ ออกจากบ้านเรามาขายถึงที่ขายในราคาส่งครับ
วันนี้เรามาที่ไหนครับช่วยบอกผู้ชมชัดๆ
ที่หมู่บ้านเสนา88ครับหมู่บ้านเสนา88นวลจันทร์ที่17ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ออกเดินทางแบบนี้นะครับแล้ว
ครั้งแรก ครับซอยนวลจันทร์17หมู่บ้านเสนา88ครับผม
ครับวันนี้ไม่ได้เห็นมีทอดชิมเลย
ไม่มีครับเพราะเราไม่ทอดชิ้นครับวันนี้เรามาเอาแพ็คเป็นแพ็คแพ็คแพ็คสินค้านี่นะครับแพ็คแพ็คสินค้านี่ฮะ
ลองดูนี่นะครับลองชมนี่เลยลอง
สินค้านี่ครับสินค้าแพ็คแพ็คนี่ครับ
ท่านผู้ชมลองเห็นไหมฮะ
มองเห็นไหมครับสินค้าครับ
นี่แหละ
นะครับมีนะครับมีสินค้าหลากหลายนะครับนี่ครับ เป็นแฟรงค์หมูโกนะครับ3แพ็คร้อย ไส้กรอกเบรกฟาสต์ครับพี่ตุลตอนเช้าเราไปกินเลย
ครับอ๋อ breakfast
นี่ก็ขายในราคาพิเศษกุนเชียงไก่ไก่เชียงครับ
โอ้โห
อ๋อ
AFM ทำนี่ด้วยเหรอครับ
เนี่ยเอาปิ้งให้ลูกหลาน
สวัสดีครับ
เนี่ยนี่ไก่เนี่ยครับโอ้ท่านลูกค้าคนนี้ครับ
กินไปโรงเรียนได้กินกับข้าวเหนียวปิ้งอร่อยค่ะ
ลูกค้าศรัทธาเรา
ลูกค้า VIP ของเรา
ศรัทธาเราซื้อเยอะมากวันนี้ไม่ยอมกลับครับ
ศรัทธาเราด้วย นะครับ
วันนี้เราเอาให้ลูกหลาน
อ๋อ
นะคะ ตอนเช้าไปโรงเรียนหรืออยู่กับบ้านนะคะ
ครับ
อ๋อ
ย่างแล้วกินกับข้าวเหนียวเข้ากันเข้ากันค่ะอร่อยมากค่ะ
ครับ ครับอ๋อดีมากครับขอบคุณ
อ๋อ
มันทำมาเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเสียบไม้
มาก
โอ้โห
ให้เรียบร้อยหมักซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นให้เรียบร้อยแล้ว
แน่นอนครับ
เป็นรสชาติที่เด็กๆชอบนะคะ
ครับ ต้องสัมภาษณ์เชฟปุ๊กนะครับอีกหนึ่งครั้งวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับที่สินค้า
เออ
AFM เนี่ยครับของเราสินค้าใหม่จากโรงงานมาขายถึงหน้าบ้านเลย
เออ
อ๋อดีใจค่ะที่
อืม
ช่วยให้ประชาชนได้บริโภคสินค้าที่ราคาถูกนะคะ
อืม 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 อ
อ่า
ช่วงนี้วิกฤต
ืม
มีคุณภาพนะคะในราคาส่งพิเศษเพราะว่าช่วงนี้วิกฤตโค
อ่า เออ ครับ ครับ
ครับ
วิด
โอ้ดี
ครับ
นะคะ
มากดีมาก
ครับ
แล้วแม่บ้าน
ครับ
ชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านแต่สินค้าของคุณ
อืม
AFM มาส่งถึงที่นะคะของ
ครับผม อ่าครับครับ
ครับ
คุณภักดี
ครับ
ของคุณปรีดีของบริษัท
ครับ
AFM นะคะ
อืมอืม
ได้ส่งสินค้าคุณภาพมาให้
อืม
พี่น้องชาวเสนา 88 บริโภคในราคาพิเศษราคาส่งนะคะ
ครับ
เรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านมานะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ
อืม
มา ตุนอาหารไว้ทานกันนะคะ ใส่ตู้เย็นแช่เย็นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่เห็นไหมดูนะครับท่านผู้ชม
นะคะ
ให้ดูสินค้าให้ดูสินค้า
ครับมองใกล้ๆกันเลย
ถ่ายโพสสินค้าเลย ครับ
นี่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 โอ้ได้รับความนิยม
3 แพ็คร้อยครับ 3แพ็คร้อย3 แพ็คร้อยครับ
มีหลายๆท่านนะครับมา
นี่แหละครับโอ้โหกำลังมาเลยครับกำลังมากันเลยครับ
ซื้อกลับไป แหมดีดีครับวันนี้เราจะอยู่กันนานแค่ไหนครับผู้จัดการ
อยู่กันถึงจนสินค้านี่จะหมดครับ
โอ้โห
อ๋อ
วันนี้เอามาก็เอามา
เอามาประมาณ200-300 โลประมาณ 300 โล
ครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้ก่อนที่เราจะถ่ายทอดสดในขณะนี้ก็มีคนมาซื้อตลอดเวลา
ครับ ก็มีคนไปซื้อประมาณ10 คนแล้วครับ10 คนอันนี้ก็บรรยากาศตรงนี้ก็10
ครับ และ
โมงกว่า
ครับไม่ได้ขาย10 ห่อนะครับขายเป็นลัง <laughs> ก็คนมาซื้อเอาไปเยอะๆ
ขายเป็นโลขายเป็นลัง
ขายเป็นโลขายเป็นลัง
นี่แหละครับบอกต่อๆกันไปนะครับพี่น้องครับชาวบ้านครับบอกต่อๆกันว่า
ครับ
AFM เนี่ยเรามีนโยบายอย่างนี้นะครับมาขายตรงในหมู่บ้านเลย
ครับ
ปกติเราจะขายส่งไปในจังหวัดต่างจังหวัดในห้าง
ใช่ ครับ ครับ
ในแมคโครโลตัส
ครับ
เรามีสินค้าซองเขียวๆในแมคโครโลตัสคือสินค้า AFM
ครับ
ย้ำนะครับในแมคโครทุกสาขาและโลตัสทุกสาขาจะมีสินค้า AFM วางขายด้วยซองเขียวๆยังมีอยู่เมื่อวานผมไปซื้อมา
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ ครับไอ้
กินที่บ้าน
โลตัสมีแล้วเหรอครับว้าดีใจด้วย
มีแล้วครับ โลตัสเอ็กเพรสทุกสาขา
อ๋อครับครับ
โลตัสเอ็กเพรสทุกสาขาเรามีขาย
โอ้โห
สินค้า AFM ซองเขียวเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวครับว่าไม่มีของกิน
โอ้โห ครับ น่า
ไม่มีของกินยกมือขึ้น AFM จะไปส่งถึงบ้านทันที
โอ้
AFM ไปส่งถึงบ้านทันที
โห ครับ
ครับเราไม่ไปส่งตามจังหวัดตามอะไรแต่วันนี้เราเป็น จุดเริ่มต้นที่มาส่งให้พี่น้องโดยตรงหน้าบ้านเลยผ้ากันเปื้อนก็แถม
เห็นไหมครับ ผ้ากันเปื้อนเขียนอย่างนี้นักเก็ตไก่สวยไหมครับสวยไหมครับ
นักเก็ตไก่ลาวา
ดูคลาสสิกนะดูคลาสสิกนะไม่ใช่ว่าคาดผ้ากันเปื้อนแล้วดูอายไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปด้วยถ้าท่านไม่เป็นลูกค้า AFM ถุงผ้าเข้าไปในเซเว่นนะครับ
ครับผม
ในถุงมีเรามีหิ้วถุงผ้าไปด้วยท่านผู้ชมครับฝากบอกรัฐบาลหน่อยนะครับว่าอย่าปิดนะครับอย่าปิดเซเว่นอย่าปิดแมคโครอย่าปิดโลตัสเลยนะฮะขอให้มันมีความอุ่นใจมั่งและที่สำคัญถ้าหาไม่ได้จริงๆแถวบ้านท่านไม่ต้องเกรงใจโทรหาคุณปรีดีครับนะฮะ
ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าหมู่บ้านไหนต้องการให้ AFM ไปขายหน้าหมู่บ้านแบบนี้โทรมาได้ 0635356888
ต้องเสียค่า จ้าง AFM ไปไหมครับ
ไม่ต้องเสียครับส่งฟรีไปฟรี
โอ้โห
ส่งฟรีไปฟรีครับ AFM
ครับไปตั้งกันเลย
จะถึงบ้านเลยฮะส่งถึงบ้านเลย
ครับ ทุกคนในหมู่บ้านของท่านจะไม่อดจะไม่ต้องฮะ
เราจะเคาะประตูบ้าน ครับพี่ตูนเราจะเคาะประตูบ้านส่ง
ครับ
ขายเราจะเคาะประตูบ้านส่งและขายถึงที่
แม่
แน่นอน
ครับอันนี้แหละครับเป็นการบริการด้วยน้ำใจจาก
ครับ
AFM เราท่านสนับสนุนเรามามากแล้วเมื่อมีโอกาสถึงยามวิกฤตเราเป็นพี่น้องกันถึงยามวิกฤตนะครับเราก็ต้องช่วยกันมีโอกาสยังไงก็เสียสละจะไปส่งถึงบ้านท่านฟรีถ้าเพียงแต่ท่านโทรศัพท์มานะครับไปเอาขอเป็นชุมชนหน่อยนะครับถ้าเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเนี่ยเราไปตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ขายกันในราคาพิเศษมีของแถมนี่อะไรครับผู้จัดการ
ฟรีครับพี่ส่งฟรี อันนี้ วุ้นเส้นชอแชมป์ครับผม
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
วุ้นเส้นชอแชมป์เนี่ยวุ้นเส้นสด
โอ
มาซื้อ้วันนี้ราคาพิเศษ ซื้อไปต้มยำหรือทำยำกับไส้กรอกเอฟเข้ากันเป็นอย่างดีเลย
แม่แพงไหมครับอันนี้
ไม่แพง25 บาท
นั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ครับผม25บาท สีแดงสีเขียว
ไม่ต้องตุนไม่ต้องตุนเดี๋ยวเก็บไว้ไม่อร่อยเอาพอดีพอดีนะครับ
ไม่ต้องตุนเรามีขาย นะครับ อยากจะกินไส้กรอกอร่อยต้องซื้อวุ้นเส้นชอแชมป์
อืม
ไปด้วยนะครับวุ้นเส้นชอแชมป์ไปทำใส่ไส้กรอก
ครับ ครับ
ไปยำไปต้มไปแกงจืด
ฮะ
นะฮะได้สบายสบายใส่ผักแล้วตามด้วยวุ้นเส้น
ครับ ครับแล้วมีอะไรขายอีกล่ะครับ
รับรองอร่อย น้ำจิ้มครับตัวนี้น้ำจิ้มแปะตีครับผม
อะไรนะ
น้ำจิ้มไก่ตาแปะตี
อ๋อน้ำจิ้มไก่ตาแปะตี
ครับอันนี้เราก็มาขายในราคาพิเศษ
โอ้ครับครับ
เราก็มาขายในราคาพิเศษครับพี่ตูน
ครับโอ้แล้ว น้ำจิ้มสุกี้ก็มีเหรอครับ
ไม่ครับผม
โอ้โห
เรามาขายในราคาพิเศษราคาพิเศษจริงๆ ขวด25 บาทเองไม่แพง
เห็นไหมครับ
ครับ
25 บาทกินกันไส้เค็มไปเลยนะครับเอานิดเดียวก็พอเพราะของเราเข้มข้นแล้วก็อร่อย
โอ้ อ๋ อ ครับเราขายในราคาพิเศษครับนี่
ครับอันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นไก่ยอ
ฮะ
ไข่แดงแท่ง
เลยครับ
ไก่ยอไข่แดงแท่งไข่แดงมีข้างในด้วย
นี่ดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับมาเห็นกันชัดๆเนี่ย
มาดูใกล้ๆมีไข่แดงข้างในฮะไข่แดงข้างใน
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไก่ยอ ไข่แดงแท่งตรา AFM
มาอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วยังมีอะไรอีกอันนี้เป็นกุนเชียงเหรอฮะไก่เชียงอะสิ
นี่กุนเชียงไก่เชียง
กุนมันหมูเนาะ
เนื้อนุ่ม
นี่มันไก่
ไม่แข็งกระด้างเนื้อนุ่ม
โอ้โหทอดอร่อยเลย
นะครับ ทอดอร่อยนะครับเนื้อนุ่มๆไม่เหนียวเนื้อนุ่มๆมีโปรตีน
โอ้ย ไก่เชียง
มีโปรตีนนะครับเพราะทำจากเนื้อไก่
ครับอัน นี้แพงไหมครับมันต้องโอ้โห
ไม่แพงครับราคา
มันต้อง
60 บาทต่อแพ็ค500 กรัม
โอ้โหอย่างนี้อิ่มครับทานได้หลายจานกันเลยนะฮะ
ครับผม ตัวนี้เอาตัวนี้จ้านี่นะทางนี้ทางนี้
โอ้สวัสดีครับ
นี่นะครับขอสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อย
สัมภาษณ์หน่อยคุณปรีดีสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงวันนี้มีความรู้สึกยังไงกับสินค้า FM ที่มาขายหน้าบ้านนี่ครับ
อ๋อดีมากเลยค่ะปกติก็ทานอยู่แล้ว
ปกติทานอยู่แล้วไปซื้อที่ไหนครับ
ใช่ใช่ ก็เนี่ยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ว่าอยู่ติงเซล
ซื้อแต่ขาวซื้อแต่ขาว ไปซื้อที่ตลาดหรือแมคโครใช่ไหมปกติร้านพี่วิชิตก็ซื้อแต่วันนี้
<laughs> ค่ะ
FM มีหน่วยจัดขายตรงถึงบ้านเลยไม่ต้องไปเดินไปซื้อไม่ต้องออกจากบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับเราตอบสนองนโยบายเพื่อไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าพ่อบ้านแม่บ้านออกไปข้างนอกใช่ไหมครับพี่ตูน
ใช่ครับไม่ต้องออกไปไกลไม่ต้องออกไปไกล
มาขายตรงนี้ขายในราคาส่งนะฮะ
นะ
ขอบคุณมากคร
คัรับขอบคุณครับเนี่ยครับ
บ เอาเข้ามาครับผมเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทยอยกันมาเรื่อยๆเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ขอโทษขอโทษ
คนรู้เท่านั้นที่จะโชคดีนะครับได้ซื้อของถูกและได้ของแถมฮะ
นี่แหละครับลูกค้ากำลังมานะพี่ตูนนะ ลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆเลยตอนนี้
โอ้ยดีใจด้วยครับ
นอกจากปากต่อปากเราส่งไลน์เราประชาสัมพันธ์ทางไมโครโฟนเนี่ย
ครับ ครับ
เสียงตามสายหมู่บ้านเสนาเนี่ย
ฮะ
ลูกค้ากำลังบอกต่อๆกันมาเลย
โอ้มานะครับมา
บางคนก็บอกว่าฝากซื้อหน่อยฝากซื้อหน่อยฝากเพื่อนมาฝากเพื่อนซื้อก็มี
ครับครับโอ้ครับโอ้นี่นะครับ
นี่แหละครับโอ้โหนี่แหละครับของเราต้องแก้ปัญหาแบบนี้
เราต้องแก้ปัญหาช่วยกันช่วยประชาชน
ครับช่วยกันนะครับ
นะฮะเราก็ปรับกันปรับตัวหาวิธีที่เข้าถึงประชาชนเข้าถึงผู้บริโภคให้มากสุดั
เราปร บวิธีการขายฮะ
นะฮะ
การขายลูกค้าไม่ออกจากบ้านเราก็ส่งถึงบ้านไปถึงบ้านเลย
เหลือครับ
ไปเคาะประตูทุกบ้านเลยเคาะซื้อมีสินค้าใหม่ๆสินค้าเราเป็นสินค้าใหม่จากโรงงานสินค้าดีนะครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไปดีเห็นก็รู้
อายุอยู่ 25 วัน
ครับ AFM ไม่เคยทำให้ประชาชนผิดหวังนะครับไม่ว่าไปซื้อที่ไหน
ครับผมสินค้าใหม่สินค้าอร่อยเลย
สินค้าใหม่แล้วยังคิดสูตรใหม่ไหมครับในขณะที่ภาวะอย่างนี้
ครับพี่ตูน
เรายังคิดสูตรใหม่ๆกันไหมครับ
ครับใช่ ใช่ครับคิดดูตลอดวันครับคิดอยู่ทุกเดือนเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะมีไส้กรอกใหม่ๆออกมาอีกเดือนเมษาเนี่ย
ครับ เห็นไหมครับ
มีไส้กรอกแนวแปลกแตกต่างไม่ซ้ำเดิม
บางคนใจตกใจท้อหมดหยุดแล้วไม่ไหวสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจบไปเลย
ไม่เหมือนคู่แข่งเลยสินค้า FM รับรอง
แต่ของเรานี่มีพัฒนาเพิ่มมากขึ้น
พัฒนาเรื่อยๆ
มีแต่เพิ่ม
ครับมีแต่เพิ่มไม่มีลด
ป รับกลยุทธ์เข้าไปถึงหมู่บ้านใกล้
ไม่มีลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างนี้เลยกราฟมันเป็นอย่างนี
ดีด้วยครับ ครับแล้วพ้อเวลาที่มันหมดเรื่องโรคระบาดแล้วสบายแล้ว
ครับ ใช่
เราก็รู้จัก AFM เป็นอย่างดีนะครับถึงวันนั้น
ครับผม
AFM จะกลายเป็นเพื่อนรักในยามสุขเพื่อนทุกข์ในยามยากนะครับนั่นก็คือ AFM
ใช่เอาอีกใหม่ที่พี่ตุล เพื่อนรักในยามสุข
ใช่
เพื่อนทุกข์ในยามยากโอ้โหคำนี้เด็ดมากเลย
ใช่ครับนี่คือคำของ AFM เลยครับอันนี้แหละครับผมรู้สึกว่ามันจะเข้ากับ AFM ที่สุดนะครับ
FM มิตรแท้ของลูกค้าทุกคน
ใช่ครับ
ลูกค้าทุกท่าน
ครับ
เรามองท่านเป็นมิตรแท้ของเราทุกคน
ครับคือ
เราไม่ทิ้งท่านแน่นอน
ใช่ถ้าคุณปรีดีผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของ AFM ยืนยันได้ไหมครับว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาห้ามออกจากบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากคนที่เป็นมีความจำเป็น AFM เนี่ยพร้อมที่จะรับออเดอร์แล้วไปส่งให้ท่าน
พร้อม
ไม่มีอาหารท่านกำลังจะอดตายอยู่ในบ้านไม่ออกมาซื้อข้าวไม่ออกมาซื้ออะไร
พร้อมครับ
AFM พร้อมที่จะไปดูแล
พร้อมเลยฮะเราไปส่งได้ทุกที่เพราะเรามีรถขนส่งเยอะมาก
ครับ
เราพร้อมตลอดเวลาเลย
AFM เนี่ยนะครับเก็บไว้ได้นานไหมครับถ้าเข้าตู้เย็นอย่างพูดถึงจะสต็อก
ประมาณ20 วันครับพี่เข้าตู้เย็น20 วัน
ก็โควิดหายแล้วถึงวันนั้น
กินไม่หมด กินไม่หมดใช่ไหมเราก็ รัดหนังยางแน่นๆเข้าในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้อีกได้ 3-4 วัน
โอ้โหครับมันจะไม่หมดได้ยังไงมันอร่อยอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทานกันทั้งบ้านวันเดียวนะครับลูกรออยู่เลยนะครับลูกรอพ่อแม่ซื้อไปฝากเนี่ยลูกดีใจมากน่ารอเลยวันนี้ซื้ออะไรมามั่งนะครับนี่ตอนนี้เป็นแห่งแรกครั้งแรกเรามาที่เสนา88นะครับ
ใช่ถ้าหมู่บ้านไหนได้ดูจากคลิปนี้แล้วดูจากเฟซตรงนี้แล้วให้โทรหาผมได้เลยถ้าอยากให้ผมไปจัดรายการแบบนี้ที่หมู่บ้านท่านโทรมาที่เบอร์ผมปรีดีครับ
ครับ
063-535-6888
ครับ
063-535-6888 ขึ้นข้างล่างนี่ครับ
ใช่เราจะไปตั้งบูธแบบนี้
หรือโทรมาโทรศัพท์ผมเบอร์ขึ้นข้างล่างนะพี่ตูนนะ
เดี๋ยวจัดการให้ครับตอนนี้มันยังเป็นรายการสดกันอยู่นะครับท่านผู้ชมเรากำลังอยู่ในรายการสดครับนาทีนี้และเดี๋ยวนี้ท่านกำลังชม การบริการวิธีใหม่ของ AFM ที่จะเข้าไปถึงเพื่อนรักในยามสุขเพื่อนทุกข์ในยามยากนะครับครับสวัสดีครับครับวันนี้พี่ได้ยินข่าวคราวเรื่อง AFM มาตั้งตรงนี้ที่ไหนครับ
โอ้พี่สาวโทรบอก
เลยฮะได้เขาโทรบอกกันนะครับท่านผู้ชมครับโทรบอกกันนะแล้วเดี๋ยวพี่รู้จักใครแถวนี้โทรบอกหน่อยนะครับให้เขาได้มีโอกาสซื้อของถูกได้มีของแถมขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอให้พี่อร่อยอร่อยและเก็บไว้นานๆนะครับ
เอาเปล่าครับ
แม่
วุ้นเส้น25
25 บาท25 บาทเอาไปยำเอาไปนึ่งเอาไปอะไรได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับอย่าคิดว่าเราจะต้องมาที่นี่เพื่อกักตุนอย่างเดียวขอให้คิดว่ามาที่นี่เพื่อเราอยากรับประทานไส้กรอก AFM
น่าจะ2 ถุงนะลดให้อ่ะ2 ถุง45
อ้าวเป็นอย่างนั้นกันไปเลย
ลดไปเลยพี่ตุล
โอ้ยก็เดี๋ยว
45 บาทพี่ทอน5 บาท
เดี๋ยวผมจะซื้อหน่อยนะครับเอา2 ถุง30ได้ไหมเดี๋ยวให้คนเผลอก่อน
ขายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดจนกว่าลูกค้าจะไม่มาทอน5 บาท
มาเลยนะครับรีบมาเดี๋ยวโทรกลับไปบอกครับเพื่อนๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาเยี่ยมเยือนถึงบ้านถึงหมู่บ้านของท่านต่อไปจะไปถึงบ้านของท่านถ้าท่าน
ไปเหมือนเดิมถ้าท่านโทรมา
นะครับขออีกเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ดูข้างล่างนะครับ ผมเปรเดครับผู้จัดการฝ่ายขายการตลาดและ ผู้จัดการทั่วไปของ AFM ครับผม
ครับ
โทรมา 063-535-6888
ครับ
063-535-6888 อยู่ข้างล่างนะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดสมมติเรามีตัวปลอมล่ะเอาไส้กรอกที่หมดอายุแล้วไส้กรอกที่ไม่ใช่แล้วมาเขียน
ไม่ใช่ของผมแน่นอน
เอาปากกาเขียนว่า AFM อะไร
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ได้ไม่มี
นั่น แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมจะไปดูให้
ดูลักษณะนะครับกล่องลักษณะของแท้ที่มาตั้งกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่ใครก็ฉวยโอกาสว่าเห็นเรามาตั้งมั่งมาตั้ง AFM มั่งดูนะครับ AFM ที่แท้จริงนะฮะสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับท่านผู้ชมครับต้องชัดนะครับไม่ใช่เอาปากกาเมจิกเขียนว่า AFM อย่างนั้นไม่มี
ฮาลาลถูกต้อง
มีฮาลาลด้วยนะครับโอ้คนมุสลิมก็รับประทานได้สิครับ
มีฮาลาลถูกต้องครับดูชัดๆจ้ะ
โอ้โหทานได้กันหมดเลยนะครับ
ครับผม
โควิดไม่น่ากลัวครับท่านผู้ชมครับและอีกไม่นานก็จะหายไปแต่ตอนนี้อย่าตื่นอย่าวิตกขอให้เราป้องกันตัวเองได้ก็พอเราป้องกันตัวเองด้วยการใส่หน้ากากด้วยการใส่ถุงมือและ ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆนะครับเราก็จะปลอดภัยครับและเราพยายามไม่ไปไหนไกลๆอยู่ที่ใกล้ๆได้มีสินค้าอะไรที่เขาซื้อขายออนไลน์ได้เราก็รับซื้อและขายตรงนั้น AFM พร้อมครับที่จะไปส่งให้ท่านไม่มีวันที่ของขาดครับโรงงานของ AFM นั้นใหญ่และก็ผลิตทุกวันรสชาติใหม่มีออกทุกวันเพราะฉะนั้นของไม่มีขาดและไม่แพงครับไม่แพงเลยคุณภาพเกรด A ราคาเกรด C สำหรับช่วงนี้นะครับน้าตุลก็ขอลาไปก่อนนะครับให้เขาได้มีโอกาสจัดของเตรียมสั่งของเข้ามาตั้งโต๊ะใหม่เราจะอยู่กันถึงเย็นๆครับมีโอกาสก็จะไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ช่วงนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ